เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
สวัสดีครับ
ะ
วัสดีครับ
สวัสดีครับ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
พี่ คืออะไรอะใครมาสั่นกระดิ่งอยู่แถวนี้พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ก็อยู่นี่นะอยู่ที่หัวแกนี่แหละ
คือเรื่องของเรื่องเชื่อไหมเมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงหน้าห้องน้ำ
รอพี่อยู่ออกไป
เมื่อกี้เนี่ยยืนรอพิยุทธอยู่ที่พิยุทธเข้ามาสายเนี่ยพิยุทธหนูก็นั่งขำอยู่คนเดียวคือ
อืม
เออ
พี่ยืนอยู่แล้วก็ตรงก๊อกน้ำพี่ก็ เนี่ยซ้ายเนี่ยขวากำลังนั่ง
เออ เฮ้ยใครเอาหมามาแถวนี้อะไรอย่างงี้ป่ะเออนะเออ
ใคร ในความรู้สึกหนูว่าใครเฮ้ย
เออ
นะ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรใครอะไรยังไง
เออ
เดี๋ยวสักพักออกขึ้นมาได้แล้วนั่งขำตัวเองว่า โธ่บนหัวเราเอง
โทษนะ ชุดนี้ยืนนิดนึงนะ
ฮะ
ชุดนี้นะ Summer Collection เหรอ
เอ
แหมนี่
อนี่ไงต้อนรับหน้า
จะไปเที่ยวทะเลเหรอ
ไปเที่ยวทะเล
ร้อน
นี่ขาสั้นนะไปเที่ยวทะเลนะ
ใช่ครับผม พี่อย่าบอกเขาขาสั้นเดี๋ยวเขาหาว่า
ไม่ก็เป็นชุดเที่ยวทะเลไง
ใช่ครับผม
จะไปเที่ยวทะเล
ใช่ครับ
อ้าวก็ออกไปที่เดี๋ยวว่าให้
ไม่ต้องพูด มากันที่นี่ดีกว่าครับผมมหกรรมเฉลิมฉลอง43 ปีช่อง 3นะครับผมเหล่านักแสดงทั้งสองทีมส้มเปรี้ยวและเขียวหวานนะครับก็ได้ฟิตซ้อมแข่งนะฮะลงสนามเมื่อวานนี้นะครับผมตอนแรกหนูตั้งใจว่าหนูจะไปซ้อมหนูบอกเลยว่าหนูอยู่ส้มเปรี้ยว นะ
ปรากฏว่า
หนูไปเจอกับน้องชายฝาแฝดหนูบอยปกรณ์เนี่ย หนูบอกเฮ้ยบอยเดี๋ยวเราต้องไปซ้อมกันนะพวกเราจะได้เข้าขากันหนูบอกน้องหนูเลยเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับหนูมีคิวอัดรายการ Tonight Show
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับ late ไปหน่อยนึงก็เลยคือเขาซ้อมเลิกกัน 6 โมงเย็น แต่หนูเนี่ยนะ เลิกทุ่มหนึ่ง มันก็เลยไปไม่ทัน
คือเมื่อก่อนจะเข้ามาบอกเลทเยอะ
<laughs> เมื่อวานนี้นะครับทีมส้มเปรี้ยวนะครับทีมของหนูเองนะครับก็มีตัวแทนส่งไปนะน้องบอยปกรณ์เกรทวรินทร์นะครับผมอเล็กเรนเดลนี่น้องชายหนูอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
คนนี้เก่งมากเล่นบอลนะฮะ
ตุ้ยเกียรติกมล
ใช่ครับผมแล้วก็คุณบอมธนินนะครับและอีกหลายคนนะครับมาซ้อมกันด้านทีมฝั่งตรงข้าม
เขียวหวาน
นะฮะเขียวหวานนำทีมโดย หัวหน้าทีมมาเองเลย
กล้องช่วยจับหน้าโกติฮะ ถ้าหัวหน้าทีมเต๋าสมชายคุมทีมยังไง
ก็ พี่ตาสมใจก็แบบเฮ้ยมันต้องสู้นะเว้ยทุกคนต้องสู้
นี่นี่
นะฮะ ก็
นี่
พี่เต๋านำทีมโดยหลายคนเลยนะครับ มานะมีพี่เต๋าสมใจมีคุณเต้าฤทธิ์
เอาธรรมดาเหอะ
นะครับ
ฟังไม่รู้
อันนี้บอกตรงนะพี่เต๋าพี่ยุทธให้เล่นนะเจอหน้าเคลียร์กับยุทธเองนะ
เอา
เจอหน้าพี่ยุทธไม่เกี่ยวกับหนูนะพี่ยุทธบอกเลยพี่เต๋าตบหนูมาว่าไง แบบว่ามาล้อเลียนเขาบ้าๆจะตบคว่ำเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ยุทธให้เล่นนะพี่เต๋า หนูไม่รู้นะเคลียร์กันเองนะก็บอกได้เลยว่าสองทีมเนี่ยฝีเท้าสูสีกันมาก
เอา สูสีใช่ไหม คือถ้าไม่มีโกติลงไปเนี่ยสูสีเลย
คือเมื่อวาน โอ้
พอโกติลงปุ๊บความแตกต่างเห็นเลยเขียวหวานดีกว่าเยอะ
พี่ยุทธ
ฮะ
คนเรานี่เดี๋ยวหนูไม่ได้ซ้อมกับเขานะ
ฮะ
หนูต้องบินไปเก็บตัวที่เวมบลีย์
ไปเก็บตัวอะไร
ไปเก็บตัวฟุตบอลนี่แหละแล้วเดี๋ยวพอใกล้จะถึงวันงานเขาก็เรียกตัวกลับมาไง บอกได้เลยว่า45 นาทีที่เล่นกันเนี่ยยิงกันไปหลายลูก
บอยเนี่ยบอยนี่ทีมอะไร บอยเนี่ย
บอยต้มปรี๊ดไงส้มเปรี้ยว
เขาบอกลงเล่น15 นาที
15 นาทีแล้วออกมาพัก พักที่เหลือเลยพี่
นี่ไงหมดแรงแล้ว15 นาที
นี่ไง แล้วจะเหลือเหรอส้มเปรี้ยวจะเหลือเหรอ
เอ้ยพี่บอลเขาไม่ได้วัดที่กำลังอย่างเดียวเขาใช้เทคนิคเขาใช้สมองเขาใช้ลีลาบอลของหนูเนี่ยนะบอกได้เลยว่า
เขาเรียกว่าฉายากองหน้าย่าตาย
กองหน้าย่าตาย
คือ
เป็นกองหน้าอยู่ตรงไหนย่าตายตรงนั้น
เพราะมันไม่ขยับตัวเลย
ยืนนิ่งๆไง ยืนนิ่งๆย่าตายเป็นแถบอ่ะ
คือรอให้ลูกมาอย่างเดียว
ครับผม
กองหน้าย่าตาย
กองหน้าย่าตายครับ
อ้าวไปฟังเสียงทีมเขาหน่อยทั้งสองทีมนะ
เชิญเลยครับ
สูสีครับบอกเลยสูสีนะครับแต่เขาจะแพ้พวกเราหน่อยทางเรื่องหน้าตา ครับ
ยังไงครับยังไง
แล้วก็ฝีเท้าเราไม่มีครับเพราะว่าเราผ่าทิ้งหมดแล้ว
เรื่องร่างตานี่เรายอมรับเลยว่าเราเป็นรองเราเป็นรองจริงเรื่องอะไรแกรู้ไหมเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไร
ริ้วรอยไง
ก็อย่างเงี้ยถึงมีเรื่อง
บอยสีเราไม่พูดอะไรเยอะ
เฮ้ยพวกเราเว้ยมีเรื่องเว้ย เดี๋ยวรอลูกผมโตอีกหน่อยค่อยว่ากัน ลูกยังเล็ก
เอสโอเคไหมอยู่ทีมนี้โอเคไหม
โอเคครับโอเคครับมีพี่เต๋าอยู่ก็อยู่แล้ว
นี่ออกทางบอลหรือทางไหนครับเนี่ย
มวย
นี่ฮะ
นี่ฮะ
อะไรพี่เต๋าอะไรฝีเท้าแล้วผ่าออกหมดแล้วเล่นมุกอะไรโอ้ตายหนูไม่น่าเคารพเลย
เอาดูเนี่ยเฮ้ย
พี่อยู่ได้พูด
ไปเจอกันเดี๋ยว
พี่อยู่ได้พูด
เอาอีกแล้ว วันนั้นต้องดวลแข่งกับพี่เต๋านะ
แน่ๆเจอแน่ๆบอกกันเลยว่าในสนามไม่มีพี่มีน้องพี่เต๋าครับ
ฮะ
นี่
ใส่เต็ม
มีแต่พ่อกับพ่อกับลูกเลย
ครับผม
วิ่งเข้าไปถึงปุ๊บ
สวัสดีครับ
เอ้าไปดูความคืบหน้าของกุ๊บกิ๊บหน่อย
ครับผมมากันที่นักแสดงสาวร่างเล็กนะครับผมกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ต้องบอกว่าช่วง